สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าพระเจ้าผู้ไม่ประจักษ์แก่ตานะครับ พระเจ้าผู้ไม่ประจักษ์แก่ตานี่เป็นคำของโมเสสได้กล่าวในอพยพนะครับ แล้วก็ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กล่าวเรื่องราวของโมเสสได้เลือกวิถีของพระเจ้าก่อนนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า บอกว่าท่านได้เลือกร่วมทุกข์กับชนชาติของพระเจ้า แทนการสำเริงสำราญในความชั่ว ข้อ ยี่สิบเจ็ด บอกว่าเพราะความเชื่อของท่านจึงออกจากอียิปต์โดยไม่เกรงกลัวกษัตริย์นะครับ เพราะท่านมั่นใจประหนึ่งในพระเจ้าผู้ไม่ทรงประจักษ์แก่ตา ประหนึ่งท่านมั่นใจในพระเจ้าผู้ไม่ประจักษ์แก่ตา ตัวเราก็สามารถเป็นเช่นนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนไหมครับ ในความเป็นมนุษย์เนี่ยทุกคนมีช่วงเวลาของความยากลำบากนะครับ แต่เราต้องจดจำอย่างหนึ่งไว้ว่าเมื่อเราดำเนินด้วยความเชื่อในพระเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยเรากำลังให้พระเจ้ามามีส่วนในการช่วยเหลือเราด้วย เราจำกัดแน่นอนในความเป็นมนุษย์ เราไม่รู้สถานการณ์ที่เราเผชิญเป็นยังไง แล้วเราก็ขาดความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือวิถีของพระองค์ที่เราจะเอาชนะในตอนนั้นนั้นด้วยวิธีไหนด้วยนะฮะ เป็นเหตุที่ว่าทำไมพระคัมภีร์จึงเขียนเกี่ยวกับเรื่องบุคคลต่างๆในพระคัมภีร์ที่เดินกับพระเจ้าแล้วสามารถมีชัยชนะในปัญหาท่ามกลางชีวิตของเขาได้ นี่เป็นสิ่งที่เราทำให้เราได้เรียนรู้คนในพระคัมภีร์ได้รู้ว่า พระเจ้ากับคนของพระเจ้ามีความสัมพันธ์กัน และก็พระเจ้าก็ปรารถนาให้คนเหล่านั้นก็เป็นตัวอย่างให้กับเราในยุคปัจจุบันนี้ด้วย เมื่อเราเผชิญปัญหาแห่งความไม่แน่นอนแบบนี้ เราก็จำเป็นจะต้องดูตัวอย่างคนในพระคัมภีร์และโดยเฉพาะโมเสส โมเสสในชีวิตของท่านก็คาดการเดาอะไรไม่ได้ ไปทีได้รับการตอบสนองทีไปทีได้ได้รับการพิโรธมาทีหรืออะไรกับกับกษัตริย์ฟาโรห์อย่างนั้น ก็คือเต็มไปด้วยความยากลำบาก แม้พาคนของพระเจ้าผ่านทะเลแดงมาแล้วก็เจอ คนของพระเจ้าเนี่ยบ่นต่อว่าคือคือปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นโมเสสก็คือว่าเชื่อในพระเจ้าผู้ที่มองไม่เห็นนั้นด้วยความอดทนครับ เห็นว่าสิ่งที่เขาอดทนในในภาษาเดิมในนี้ให้ความหมายก็คือว่าความความอดทนคือความสามารถในการแบกรับความยากลำบาก ภายใต้ความยากลำบากนั้น ความสามารถในการแบกรับความภายใต้ความยากลำบากนั้น โมเสสก็เป็นเช่นนี้เพราะอะไร เพราะเขาได้เห็นพระเจ้าผู้ไม่ทรงประจักษ์แก่ตา ก็คือเห็นในวิญญาณจิตของเขา แล้วรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้น เขาจึงพอท่ามกลางปัญหา เขาจึงไม่ได้โฟกัสที่ปัญหา แต่ไปโฟกัสที่พระเจ้า จึงทำให้เขาสามารถดำเนินชีวิตผ่านในทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตของเขาได้ จากตัวอย่างของโมเสสที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้เรารู้ว่า พระเจ้าก็ปรารถนาที่อยากจะให้เราในฐานะผู้เชื่อในยุคปัจจุบันนี้ได้เรียนแบบชีวิตของโมเสสหรือผู้เชื่อในพระคัมภีร์เช่นเดียวกัน แม้ว่าความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องการออกจากปัญหาให้เร็วที่สุดเมื่อเราเจอปัญหา แต่หลายครั้งเราเห็นว่าเราจำเป็นต้องดำเนินในความเชื่อ หรืออยู่ในความเชื่อ หรือต้องใช้ความอดทนและรอคอยพระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตแบบนี้ในวิถีของพระองค์ด้วยความเชื่อ เพราะว่าคนชอบธรรมจะดำเนินความเชื่อและสุดท้ายความเชื่อด้วยเช่นเดียวกันนั้น เราจะเห็นว่าชีวิตของเราจะได้รับการหนุนน้ำใจจากพระเจ้าผู้ไม่ประจักษ์แก่ตาว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพังในท่ามกลางที่เรากำลังเดือดร้อนอยู่ เพราะพระเจ้าผู้ไม่ประจักษ์แก่ตานั้นอยู่กับเรา จะเป็นกำลังให้กับเราและช่วยเหลือเรานำเราให้ผ่านพ้นในทุกๆเหตุการณ์ได้ ส่วนหนึ่งของการที่เป็นแบบนี้ได้ก็คือเราต้องตระหนักว่าพระเจ้าที่ไม่ประจักษ์แก่ตาของเรานี้เต็มไปด้วยฤทธานุภาพ เต็มด้วยพระคุณของพระเจ้า และเต็มด้วยความรักของพระองค์พระองค์พร้อมที่จะเร้าโรมและนำพาเราให้ผ่านพ้นทุกๆปัญหาครับ พระเจ้าปรารถนาให้เราวางใจในพระองค์เพื่อเราจะได้ถวายเกียรติพระเจ้าโดยการพึ่งพาพระองค์ทุกๆวันนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราทำได้แบบนี้เราก็จะเผชิญผ่านพ้นทุกๆปัญหาได้เหมือนกับผู้รับใช้พระเจ้าในพระวจนะ หรือคนทั่วไปที่เขาได้ติดตามพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ